สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้า พี่น้องเบิ่งอันนี้มื้อนี้ยายตุ๋ยอยู่ท่ามกลางความสวยงามและก็หอมละมุนของดอกไม้จ้าพี่น้อง หอมคักคักดอกไม้อันนี้อยู่ในสวนยายตุ๋ยเองเด้อจ้านี่มื้อนี้มาเบิ่งว่ายายตุ๋ยสิพาไปไสช่วงนี้นะจ้าพี่น้องจ้าเป็นช่วงนาทีทองของการชมดอกไม้จ้าปีละครั้งจ้าพี่น้องถ้าพลาดโอกาสนี้ก็คือรออีกปีต่อไปมื้อนี้มาเบิ่งว่ายายตุ๋ยสิพาไปไสทั้งเดินทั้งนั่งรถจ้ะวันนี้ยายตุ๋ยจะพาเดินชมดอกไม้ตามถนนแล้วก็นั่งรถชมวิวด้วย แล้วก็ยายตุ๋ยจะไปซื้อของซื้ออะไร เดี๋ยวตามยายตุ๋ยมาเลยจ้ะ อันนี้ดอกนี้ขอหอมหน่อย หอมจริงๆ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ขึ้นรถเมล์แล้วจ้า ป้ายรถเมล์ก็อยู่หน้าบ้านยายตุ๋ย ตอนนี้ก็มาถึงตรงโรงเรียนมัธยมค่ะ ตรงทางแยกซ้ายมือก็ไปบ้านยายตุ๋ย ขวามือนี่ก็เป็นโรงเรียนมัธยมค่ะ ไอ้ตรงตู้ไปรษณีย์นี่นะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็นั่งอยู่บนรถเมล์จ้า ก็ชมวิวสองฝั่งถนนไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปชมดอกไม้สวยๆจ้า รถสีแดงที่วิ่งอยู่ข้างหน้าก็เป็นรถรับส่งเด็กนักเรียนจ้าพี่น้องจ้าถนนที่เรามองเห็นก็แยกสีอย่างชัดเจนจ้ะ สีแดงก็เป็นของจักรยานแล้วก็สีดำเอ่อก็เป็นของรถยนต์จ้ะรถเมล์คันที่ยายตุ๋ยนั่งนี่ก็จะเลี้ยวขวานะคะยายตุ๋ยจะเข้าไปในเมืองค่ะตอนนี้รถก็จะขึ้นสะพานแล้วนะคะ สะพานที่ยายตุ๋ยเคยมาถ่ายคลิปจ้ะตอนนี้รถเมล์ที่ยายตุ๋ยนั่งก็ขึ้นอยู่บนสะพานแล้วจ้ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะมุ่งหน้าสู่ในเมืองนะคะ สนามหญ้าสีเขียวที่มองเห็นเขาเรียกว่า Midsomer Common นะจ๊ะ อันนี้เขาเอาไว้เวลามีงานมีการจัดงานอะไรของอำเภอหรือว่ามี fun fair ต่างๆค่ะ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นอีกสนามหนึ่งนะคะ ก็คือจิสกรีนก็เหมือนกันค่ะ เป็นสาธารณะ ตอนนี้ยายตุ๋ยจะเข้าในเมืองนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็ลงรถเมล์แล้วจ้า อันนี้ก็คือเมืองเคมบริดจ์นะคะ เป็นเมืองเล็กๆค่ะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเดินไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชนะคะ จะเอาไปปลูกในสวนจ้า เดี๋ยววันไหนว่างๆยายตุ๋ยจะพาเดินในเมืองนะคะ แล้วก็จะพาไปชมสถานที่ต่างๆ ตึกเก่าๆของเคมบริดจ์จ้ะ แต่ยายตุ๋ยก็เคยลงเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับตึกเก่าๆของเคมบริดจ์จ้ะ อันนี้ยายตุ๋ยก็มาถึงแล้วจ้า ที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์พืช เห็นเมล็ดพันธุ์พืชแล้วก็อยากจะปลูกเยอะๆจ้าพี่น้องจ้า แต่คงจะไม่ไหวอ่ะปีนี้ จะเลือกเอาเฉพาะที่ยายตุ๋ยต้องการอยากจะปลูกจ้ะ อันนี้ยายตุ๋ยก็เอาด้วย Sprouting Broccoli อันนี้ยายตุ๋ยก็เอานะคะ Beetroot อันนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์การเกษตรทั้งหลายแหล่จ้ะ ก็ต้นที่มีใบสีแดงนี้ก็คือต้นของ Photinia Red Robin นะคะ อันนี้ก็คือดอกของโรสแมรี่ค่ะ สีม่วง ใบก็หอมดอกก็หอมค่ะ อันนี้ก็คือเป็นสมุนไพรของฝรั่งเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือดอกไลแลกซ์นะคะ อันนี้เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ในสวนยายตุ๋ยเองเดินเข้าไปในสวนนี่หอมหอมหอมมากๆ เขามีหลายสีนะพี่น้อง มีทั้งสีม่วงเข้ม สีแดง สีขาว แล้วก็สีม่วงอ่อนๆอย่างเงี้ย ของยายตุ๋ยก็เป็นสีม่วงอ่อนๆ ดอกเขาจะเป็นพุ่มเป็นพวงสวยมากค่ะ อันนี้เขายังบานไม่เต็มที่นะคะ เขายังเป็นดอกตูมๆอยู่จ้ะ ยายตุ๋ยก็มาถ่ายให้ดูก่อน แล้วนี่ก็คือดอกเชอรี่นะคะ cherry blossom นะคะ สวยมาก เชอรี่เนี่ยก็มีอยู่หลายสีนะคะ อันนี้ก็เป็นสีม่วงค่ะ ช่วงนี้เป็นนาทีทองเลยค่ะ พี่น้องจ๋าใครออกเดินข้างนอกนี่ก็จะเห็นดอกไม้สวยๆตามข้างถนนยายตุ๋ยก็เดินชมไปเรื่อยๆเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น cherry blossom อันนี้เป็น double pink นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสีชมพู ชมพูเข้มค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้สวยมาก ดอกใหญ่ด้วย อันนี้ก็เป็นเชอรี่อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะออกสีชมพูอ่อนหน่อยนะคะ แต่จะเป็นพุ่มเป็นพวงสวยงามจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ยายตุ๋ยมาเดินอยู่ใต้ต้นของมันนี่มองขึ้นไปข้างบน เหมือนอยู่ใต้สวรรค์เลยพี่น้องสวยงามจริงๆ สวยจนยายตุ๋ยไม่อยากจะเดินหนีเลยพี่น้องดูสิ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย แถวนี้มีเยอะมากเลยพี่น้อง ยายตุ๋ยมาเดินชม ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณเย็นๆแล้วจ้ะ แต่ยายตุ๋ยไม่อยากจะเดินหนีจากตรงนี้เลย เพราะว่าดอกนี้สวยมาก เชอรี่นี่ก็มีอยู่หลายสีนะคะ อันนี้ก็เป็นสีขาวค่ะ สีขาวนี่ก็ขาวบริสุทธิ์สวยงามจริงๆ มีเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง เดินตามถนนข้างทางนี่สองฝั่งข้างทางนี่เต็มไปด้วยเชอรี่จ้ะ ทั้งสีขาวสีม่วง แล้วก็สีชมพูค่ะ ชมพูอ่อนๆ ชมพูเข้ม สวยจริงๆ ก็อย่างที่ยายตุ๋ยบอกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ต้นไม้ก็กำลังจะเริ่มเขียวชอุ่มค่ะ จากตอนที่แรกๆนี่ก็มีแต่กิ่งก้านสาขา ตอนนี้ก็เริ่มมีสีเขียว แล้วก็มีดอกโผล่ขึ้นมาหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้นเชอรี่ที่อยู่ตามข้างทางที่ยายตุ๋ยเดินไปเรื่อยๆจ้ะ ยายตุ๋ยก็อยากจะเก็บเกี่ยวเอาความสวยงามให้พี่น้องชมจ้ะ ช่วงนี้ที่ยายตุ๋ยเดินนี่ก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะพี่น้องก็ยังมีแดดรำไรอยู่ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะไปขึ้นรถกลับบ้านจ้ะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็อยู่บนรถเมล์แล้วจ้ะ จะกลับบ้านแล้ว คนก็รอรถเมล์เป็นจุดๆ รถเมล์ที่ยายตุ๋ยนั่งนี่ก็คนไม่เยอะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คืออยู่ในหมู่บ้านที่มองเห็นนั่นก็คือเป็นโรงเรียนประถมจ้ะ แล้วก็มีรถแวนที่เขาขายกระบับนะคะ จอดอยู่ข้างๆถนนนี่จ้ะพี่น้อง แล้วบ้านนี้ก็คือเป็นบ้านของคนแก่จ้ะ เป็นไงบ้างคะยายตุ๋ยก็พาชมดอกไม้ข้างถนนจ้า จริงๆแล้วดอกไม้ที่ไหนก็สวยงามไปหมดนะคะ แต่ที่นี่ก็คือเอ่อเป็นช่วงฤดูของเชอร์รี่บลอสซัมสวยงามยายตุ๋ยก็เอามาให้ชมจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ยายตุ๋ยด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปต่อไปขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนค่ะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ